สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพบกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บฮอยเก่าหั่นละ สิเว้าเรื่องหยังวะติ อัน ว่าหยังก็ คำบอกว่าหยังก็กินไวน์ชนแก้วกันหัวละลิกละลิพี่น้อง มารยาทของการดื่มไวน์หรือว่าชนแก้วที่เมืองนอกเนาะจ้ะต่างประเทศ อันหลาย ๆ คนเคยว่าโอ๊ยกินไวน์จะต้องอมก่อนจะต้องนู่นนั่นนี่ อะไรลิ้มรสอะไรก่อน จริง ๆ อันนั้นน่ะ มันไม่ใช่หลักการสำคัญเลยเด้พี่น้อง การดื่มไวน์หรือว่าการชนแก้วอยู่เมืองนอกนะหนึ่ง ไม่ว่าจะพูดว่าภาษาอะไรสโลวีเนียบอกว่า สโลวีเนียบอกว่า Na zdravie แปลว่าขอให้โชคดี ขอให้คุณโชคดีใช่ไหมคะ อันภาษาเยอรมันว่า Prost กับความหมายเดียวกันโชคดีเด้อคือเฮาตำจอกเฮาอยู่บ้านแม่นบ่พี่น้อง ไอ้นอร์เวย์สวีเดนว่า Skål ว่าสัน Skål กับความหมายเดียวกัน บ่ว่าสิเป็นภาษาใดคำใดความหมายใด แต่ว่ามารยาทสากลนะคะ ในการชนแก้วตำจอกเจ้าบ่เชื่อข่อยเจ้าสิไปเชื่อไผอะ จะต้องสบตา สบตาให้กันนะจ๊ะ จะต้องมองตา จะหัวเราะจะยิ้มอะไรก็ว่าไป แต่ว่าในวิถี Cheers นี่คุณต้องชนแก้วแดต้องมองตาต้องสบตานะจ๊ะ คุณจะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือไม่หรือว่าคนมาขอชนก็ช่างด้วยมารยาท สากล การชนแก้วคือการสบตา และคำที่พูดออกไปความหมายคือขอให้โชคดี เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่เขาสิหัวเราะกระซิกกระซาบอิหยังกัน มันบ่ได้หมายถึงว่าเขาสนิทสนมกันโอเค เขาก็ ไอ้ทั่วไปเนาะพี่น้อง สมมติว่าเขาไปงานปีใหม่นี่ละ คืนวันที่ 31 อะไรใดนี่ หรือว่าเราไปงานแต่งได้รับไปงานสังสรรค์งานอีเวนต์อิหยังกะสร้างพี่น้อง เฮาเป็นวิถีเขาเอิ้นว่าหยัง มีคนหูจักแม่นบ่จ้าอย่างข่อยไปจัดงานจังซี่ คนมาเอาเลยยาตำจอกแน่ว่าซั่น เฮาก็ต้องสบตาเด้ถ้าบอกว่า Na zdravie จะต้องสบตานะจ๊ะมารยาทของการดื่ม เพราะฉะนั้นจะไปว่าเขาไม่ได้ว่า โอ๊ย ชนแก้วหัวเราะกระซี่กระซี่เว้าพื้นฉันที่นั่นณสถานการณ์นั้นเราไม่รู้หรอกว่าผู้พูดพื้นไม่พูดพื้น เพราะว่าภาพที่ถ่ายออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ภาพที่ถ่ายออกมาในการชนแก้วชนหยังน่ะ ทุกคนต้องมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เออ เมืองนอกบ่แม่นเขากินเหล้าเอาเป็นเอาตายพี่น้อง เขากินเหล้าเอาสังคมเอามารยาทเนาะ อีหลีบ่มีไผไปกอดคอกันเอาเมือง40ดีกรีกินนอนเมา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง กินอยู่กินเมาอยู่ แต่นะคำหนักเมาน่ะ เขากินเอาสังคม การออกสังคมน่ะ มันบ่แม่นนั่งชนผู้เดียวคือข่อยเนี่ย นั่งกินผู้เดียว มันบ่ได้ชนกับไผ ก็บ่ได้หัวกับไผแล้วพี่น้อง แต่ว่าการสิชนแก้วกับไผนะ ฝากนะคะ ฝากให้รู้มารยาทหนึ่งข้อของการชนแก้ว เขาสบตา เขาส่งยิ้มให้กัน เขาพูดว่า Prost พูดว่า Skål พูดว่า Na zdrowie พูดว่า Cheers อะไรก็แล้วแต่ การที่รูปภาพออกมาว่าเขายิ้มหัวเราะ หัวเราะต่อกระซิกกันน่ะ มันเป็นเรื่องของมารยาททางสังคม เข้าใจตรงกันเนาะ โอเค เคลียร์นะจ๊ะ อย่าไปว่าเขาเอาพื้น อย่าร้อน ไม่น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ